โอเคนะครับสำหรับวันนี้เด็กๆคนไหนที่ชอบเล่นโปรที่เป็นคนไทยนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อโปรร้าน HunterXstore ด้วยนะครับ อย่างแรกกดเข้ามาที่ร้านนะ กดเข้าสู่ระบบปั๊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 บอ่ะโอเค วันนี้ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือเป็นตัวนี้เว้ย เป็นตัวที่แบบน่าใช้มากนี่ตัวไทย custom ก็คือวิธีการใช้นะครับอ่ะไปที่การสั่งซื้อ แล้วโหลดอะไรมาเลยอ่ะเสร็จแล้วผมก็ผมโหลดอะไรเสร็จแล้วนะก๊อปคีย์เสร็จแล้วผมจะเปิด แล้วก็ใช้โปรแกรมนะปึ๊บปึ๊บใส่คีย์ลงไปปั๊บอ่ะนี่แล้วมันจะให้เราไปหาคีย์มาใช่ไหมครับคีย์เอายังไงอ่ะดูทำตามผมนะครับ เข้าไปที่ Google โอเคนะครับ พอเข้ามาใน Google ครับ ให้พิมพ์ตามผมเลยครับ ว่า Vital เอ้ Vital Key อะไรอย่างนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะอ่ะให้เราก๊อปมาเลยอ่ะก็จะเป็นอ่ะโอเคนะครับ ผมก็ใช้เป็นตัว F นะครับ ผมก็ก๊อปอันนี้มาเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็อันนี้ก็ enter ไปนะครับโอเคนี่ก็ enter ไป เสร็จแล้วก็มากดที่ FiveM นะครับ แล้วก็กดวางคีย์อย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเกรียนเด็กกันเลยนะครับ ก็ไป ก็ที่ที่เด็กอยู่เขาก็ไม่น่าที่ไหนหรอกก็น่าจะเป็นที่นี่นะครับ ก็อันนะที่ไหนนะอ่ะอ่ะผมว่าที่นี่แหละไม่มีก็ให้มันรู้กันไป มาเดี๋ยวก็มาจิ้มเด็กกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าศักยภาพโปรมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาจิ้มก่อนเลยฮัลโหลไอ้สัตว์มึงต่อยปะฮัลโหลมึงต่อยปะไอ้คาบุกิไอ้ไอ้เชี่ยอ้วนดำมาดิ
ได้ มึงอะอ้วนไอ้สัส
อ่ะผมต่อให้ผมไม่ไอ้นี่เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมต่อยมันนะอ่ะผมปล่อยให้มันต่อยก่อนด้วยอ่ะดูนะพอผมกด F มันก็จะต่อยผมไม่ได้
กดจีควาย
นี่มันคิดว่าผมกด G นะดูดิดูดิร้องดิมันเป็นไรวะโหลร้องอะไรมึงไอ้อ้วนโหลกูต่อยมึงไม่ได้มึงเป็นไรอ่ะผมก็ฟัง
มึงอะกูต่อยมึงไม่ได้
โหลต่อยกูปะโหลต่อยกูปะอุ้ยไอ้เฮียนี่ทำบัก
หน่อย
ต่อยอุ้ยใครอ่ะฮัลโหลมานี่ก่อนฮัลโหล
ไม่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชื่ออะไรอ่ะฮัลโหลเอ้ยมึงออกไปดิกวางเรนเดียร์
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ไลน์แฟนกูอุ้ยอะไรเธอทำไมเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ฮัลโหลชื่ออะไรเนี่ยไม่เลื้อนยังอ่ะ
ชื่อซีกชื่อซีก
ซีไร
ชื่อซีก
ซิกไหนทำไมเลื้อนยังอ่ะ
ซีกเบบี้บอย
โอ้หนักละหนักละสาระได้สาหร่ายอ่ะเอาอาตีดิตีอ่ะผมก็กด F เกียนแม่งนะครับนี่มัน
เอาพี่กดผิด
โอ้โห
ตีดิเนี่ยมันก็ทำอะไรผมไม่ได้
ไอ้ยี่นี่โป
ไม่ได้โปรไหนชื่ออะไรเนี่ยขอเฟซหน่อย
กูรู้มึงชื่ออันนั้นใช่ไหม
ชื่ออะไรอ่ะ
มึงชื่อบังเลียว
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ากูพูดว่าถูกเฉย
ใครอ่ะเอ้ยมันรู้จักผม
ไม่มึงใคร
ไม่เอา
เอาไปคือใครวะ
ไม่รู้จักผมครับไม่ต้องคุย อะไรมึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อสลิม
อุ้ย อะไรมึงหนักละ
กูชื่อสลิมชื่อเฟสไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวกับราชา
ไม่ใช่ เอ้ย อ่า โหลต่อยไปสัตว์ต่อยปะ
อ่
ควยสัตว์แอกหาพ่อมึงไอ้เหี้ยโลนควยพ่อมึงตายเหรอ
ต่อยปะล่ะต่อยปะต่อยปะ อ่ะดูดูดูเนี่ยดับดับพวกเอ๋อนะครับนี่มา โดนกูดิ ผมก็กด F ปุ๊บ ก็ต่อยมันชิวๆกด F มันก็ต่อยผมไม่ได้ละปึ๊บ อุ้ย อุ้ยกด F ก่อน ผมต่อยก็แตกไม่เป็นนะครับ เนี่ยมันก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว มาดูดิ
โอ้ยขอโทษครับโอ้ยเชี่ยล้น
เฮ้ยเป็นคุยอะไรออกไปก่อนดิ
แล้วกูเลือกก่อน
ไอ้เหี้ยโลนจะเล่นของหาพ่อมึงไอ้สัตว์
ก็ลองกูดิมึงเอาวุธกับกูปะล่ะไอ้เหี้ยกวางเรนเดียร์
ร้องควยพ่อมึงไอ้สัตว์ดูต่อยไอ้เหี้ย
อาวุธกูบ้าไอ้กวางเรนเดียร์
ตัวไหลชิบหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอ๋อนะครับอันนี้ไม่ต้องคุยกับมันนะ
พี่ด เป็นคุยขาวตายแหละมึงอะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปท้ามันก่อนดีวะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งมึงเป็นไร เอ้ยมึงอย่ายุ่งกับกูนะ
เฮ้ย ทำไมกูล็อก
โหลไอ้จิ้งจอก โหล
อะไร
อาวุธเปล่า
ได้มา
มาดิเล่นไรเล่นไร
มึงปิดโปรก่อน
ไม่ได้อ่าอ่าลองตีปกติกูไม่ได้เปิดครับ
พี่ขอตังค์หน่อยพี่ ขอตังค์หนะครับ
เอามีดเอามีดเอามีด
โหลไอ้โล้นไอ้โล้นมึงเล่นของเหรอ
อะไร ไม่ได้เล่นนะครับ
เล่นเมื่อกี้เมื่อกี้ล็อกไม่ได้เลย
ล็อกไม่ได้เลยมึงลำผิดโอ้ดูดิแม่งแทงกูไอ้เหี้ย
ก็มึงบอกให้ลองแทง
ไอ้เหี้ย อย่าลืมไปดู YouTube นะช่องบังเรียว
เหี้ยอะไรสัตว์
winterfell อย่าลืมไปดูนะ โอเคไหมเด็กๆ
ฮัลโหล ทำไมทำไมคนชื่อบางเรียวขอบตาดำ
อ่ามึงด่ากูใช่ไหมล่ะ
เออ
มาเร็วๆเร็วๆอย่าช้าเร็วๆมา
มาตรงนี้เอามีดดิเอามีด
อ่าโอเคโอเคมีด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  นี่มันลองกูนะครับไอ้เหี้ย ความจริงมันก็ไม่ไหวกูหรอก กูตบผู้หญิงโชว์ด้วย โอ้ยเหี้ยมีดมึงอย่างแรงพอก่อนเลย
อะไรก็เท่ากัน
มันแทงผมไม่ได้ผมกด F ปึ๊บ อะไรเนี่ยมึงพันยาอย่างเดียวเลยนะ ผมกด F ก่อนฮึบอุ้ยไอ้เหี้ย
ดูตัวมึงดิ
อะไรกูมาทำคลิปรีวิวโปรมึงก็กลัวตัวกูต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะล่ะ
โอ้
โอ้ไม่ลองนะ
โอ้โหพี่เก่งจังเลยพี่ไม่ไหวอ่ะ ผ่าไอ้เหี้ย
พี่ต่อให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เหี้ยไม่โหดว่ะอ้าวกูไม่ตายดิมีโมอะไรอ่ะ
อยู่เนี่ยหัวจิ้งจอก
โล้นมึงโง่จังวะโล้นไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมึงออกไปก่อนเพื่อนกูกำลังโหดเลย
เออโอเคเพื่อนโอเค
หัวเหี้ยอะไรมันแพ้
แพ้อะไรกูยังไม่ตายมึงเอ๋อปะเนี่ย
โอ้มึงเปิด
อะไรอ่าอ่าเอ้ย เอ้ยมาแทงกูมาแทงกู กด F ออกมาก่อนนะ ปึ๊บ ฮึบ อุ้ย โอ้ยอะไรมึงแทงกู
เอ็มตา
เฮ้ยไม่เอาดิมึงแทงกูได้ไงเอาใหม่เลย สามวินสามวินมาสามวิน เจอไม้ไหมมึงเจอไม้กูไหม
ได้
เล่นเป็นไหม
เพื่อนเพชรเอาไว้ทำอะไรวะ
มามามึงมามึงมา
เพชรอะ
ไอ้จิ้งจอก ก็เดี๋ยวผมฆ่ามันให้ดู <laughs> อะไรเนี่ย
เอาใหม่ดิ
อะไรเนี่ยเป็นไหมน่ะเป็นไหมน่ะ
เออมึงเอาใหม่นะ
เป็นไหมน่ะ
มึงก็เอาใหม่
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยผิดนะ เอ้าบุด เป็นไหมน่ะเป็นไหมน่ะเราเป็นไหมน่ะ เราเป็นไหมเนี่ย
ไอ้ล้น
ฮัลโหลเป็นไหมเนี่ย
อะไรมึงเปิดโปร
เฮ้ยไอ้เหี้ยบูทอะไรวะเนี่ย กด F ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
<laughs> ร้องไห้ดิร้องไห้ดิ เอางี้เอางี้แพ้แพ้มึงต้องให้เฟซกูนะโอเคไหม
เออมึงมึงเพจกูอยู่แล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มึงไปดูดิคนที่มึงแอดอะ
แอดโอ้พ่อมึง
แอดเมื่อวานอะแอดเมื่อวาน
ใครไว้อะ
คนที่อีสลิมแท็กอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เลือนนะมึง สลิมเหี้ยกูไม่รู้จัก
เหี้ยอะไรแฮชแท็กเหลือแต่รักจริงปัญญาอ่อน
มันไม่ตายไปไอ้เนี่ย เลือนนะมึงไอ้เหี้ย
มึงปิดโบมึงก็แพ้กู
อะไรมึง มึงตีกูไม่เข้าแล้วมึงร้องกูทำเหี้ย มึงต่อยปะล่ะ <laughs> กาก
เห็นป่ะไอ้เหี้ย
กากอะกากอะ มึงกากอะมึงเล่นอะไรเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเราเป็นไหมเนี่ย
A few moments later.
โหลต่อยไปสัตว์
ไอสัตว์พ่อมึงอะคุยอะไรอะ
ต่อยปะล่ะต่อยปะล่ะ
คุยอะไรอะ อาวุธเปล่าอาวุธเปล่าไอ้กระจอก
ทำอะไรกูไม่ได้นะมึง
อาวุธไปไล่กระจอกไม้เปล่าไอ้ทุเรศ
ไม่เอาอ่ะมึงกาก
มาดิมาดิไอ้นี่ก็ได้มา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 เดี๋ยวมามามา
หมัดไม่เป็นนะมึง โดนกูนะ มันล็อกออนท็อปเลยยังชิวอะดูดิ โอ้พันน้ำเฮียอะไรโอ้กากกากไปเลยไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
มึงอาวุธกูเปล่าไอ้กระจอก
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยก็โอเคนะครับสำหรับเด็กน้องๆหนูๆครับก็อย่าลืมไปซื้อใช้นะก็บอกแล้วมันไม่มีใครกล้าต่อยหรอกที่ใช้อะจบปะน้องชายจุ๊บมั่ว